สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับบอยชาโคที่สาขาพระประแดงนะครับวันนี้บอยชาโคพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาดูกับเจ้าตัวหัวเดี่ยวที่เป็น สี่คูณสี่ แล้วก็พร้อมแต่งด้วยจะบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ เวลานี้นะครับผมบอกเลยว่าขายดีมากๆนะครับด้านหลังนี่เลยครับกับเจ้าตัวหัวเดี่ยว เอส ที ดี หรือ Standard นะครับตัวนี้นะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ด้วยนะครับให้ความประหยัดนะครับแล้วก็ความแรงนี่ก็ยังอยู่ครบเลยนะครับผมมาดูกันนะครับว่าบอยได้ตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะครับด้านหน้าเลยนะครับเป็นไฟ C-Clamp ขนาดใหญ่ที่เป็นตัว Next Gen เลยนะครับตัวนี้ได้อัปเกรดนะครับเพิ่มใหม่ลูกค้าคือเป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นสเต็ปแบบนี้นะครับส่วนลูกแก้วด้านในลูกค้าเช่นเดิมนะครับสามารถเลือกสีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินสีแดงหรือสีขาวลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับแล้วก็กรอบด้านในนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้เหมือนกันเอาเป็นแบบเหลี่ยมแบบนี้หรือว่าเป็นแบบกลมก็ได้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของไฟไฟหรี่นะตัวนี้ไฟหรี่จะแยกออกมาจากตัวโคมนะครับถ้าเป็นตัว เอส ที ดี ตัวนี้นะครับตัวตัวตัวล่างๆของของเราจะไม่ได้อยู่ในโคมเดียวกันนะครับแล้วก็ถัดมาในเรื่องของกระจังหน้านะครับที่เปลี่ยนใหม่ที่เป็นฟอนต์ F O R D แบบนี้นะครับก็สวยงามส, สไตล์ตัวคล้ายๆกับ Raptor นะตัวฟอนต์ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้เช่นเดียวกันอันนี้ลูกค้าเน้นคุมโทนสีดำก็เลือกเป็นดำล้วนนะครับด้านบนก็จะเป็นไฟสิวสามจุดแบบนี้ที่เป็นสีส้มแบบนี้นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาไฟตัดหมอกด้านล่างจริงๆนะครับไม่มีจากมีช่องมาให้จากโรงงานนะแต่ไม่มีติดมาให้นะอันนี้บอยได้เพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปครับตัวไฟตัดหมอกเราเลือกได้สองแบบนะครับเป็นสี สีส้มหรือว่าเป็นไฟไฟฮาโลเจนธรรมดาก็ได้หรืออันนี้คันนี้บอยเปลี่ยนเป็นไฟแบบ แอล อี ดี สีขาวให้กับลูกค้านะครับก็ใช้งานครบๆพร้อมกับไฟหน้าแบบนี้ไปเลยนะครับส่วนอุปกรณ์มาตรฐานที่ทางฟอร์ดมีให้แน่นอนก็คือตัวตะขอลากจูงด้านหน้าแบบนี้ให้หนึ่งข้าง โอเคนะครับมาต่อกันที่ด้านข้างกันบ้างนะครับก็จะเป็นในเรื่องของคิ้วล้อนะครับเป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วแบบไม่มีหมุดนะครับอันนี้คิ้วล้อตัวนี้นะครับเราแปะนะครับด้วยกาว สาม เอ็ม ด้านบนแล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนนะครับการยึดเกาะของตัวคิ้วล้อนะครับเราจะยึดจากตัวนี้นะด้านบนตัวนี้ นะครับวิ่งยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนนะครับส่วนสเปคช่วงล่างด้านหน้านะครับก็จะเป็นปีกนกอิสระสองชั้นพร้อมกับคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงให้กับลูกค้าด้วยนะครับถัดมาแม็กยางกันบ้างนะครับตัวแม็กเดิมจะเป็นล้อกระทะนะครับเป็นขนาดขอบสิบหกนิ้วอันนี้บอยได้เปลี่ยนเป็นแม็กอ่าเขาเรียกลายซูโม่เนาะเขาเรียกเป็นแม็ก กลมๆแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นของลอนโซ่นะครับขนาดยางตัวนี้ก็จะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะรัดกับยาง Monster เอ ที สาม ตัวนี้วิ่งได้ทั้งถนนดำแล้วก็ถนนลูกรังนะครับก็ยังให้ความนุ่มนวลอยู่นะครับเพราะมันเป็น เอ ที นะถ้า เอ็ม ที ดอกยางก็ใหญ่กว่านี้นิดนึงอันนั้นอาจจะกระด้างและดังนิดนึงนะอันนี้ยังให้ความนุ่มนวลอยู่นะครับ ถัดมาในเรื่องของไฟเลี้ยวที่ติดมากับกระจกตัว Next Gen เราจะติดมาจากกับกระจกแล้วเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เช่นเดิมนะครับตัวกระจกของ Next Gen นะครับบานด้านข้างนะครับกระจกมองข้างนะ จะมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ ก็เวลาเรามองวิสัยทัศน์ด้านข้างก็ได้เต็มตามากขึ้นด้วยนะครับ ที่เห็นไหมด้านล่างนี้นะครับเป็นบันไดเหยียบขึ้นข้างนะครับ ปกติ standard จากโรงงานนะครับ จะไม่มีให้อันนี้บอยใส่เป็นตะแกรงแบบเหล็กให้เลยนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับในการใช้งานนะครับ ตะแกรงมีข้อดีในเรื่องของการทำความสะอาดที่ง่ายนะเพราะมันเป็นร่องนะเวลาเศษหินเศษอะไรเวลามันติดรองเท้าเรามา มันก็จะร่วงลงไปข้างล่างนะครับ ด้านบนก็จะเป็นในเรื่องของคิ้วกันสาดให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ฟิล์มของบอยก็ติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้ง สี่สิบ รอบคันเอยหกสิบ รอบคันเอยหรือ แปดสิบ ก็ได้ลูกค้าสะดวกแบบไหนก็ บอกบอยมาได้บอยจัดให้นะครับ อ่าแล้วก็เอกลักษณ์ของเจ้าตัว หัวเดี่ยวนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของราวนะครับ สังเกตนะครับราวปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้เราจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นราวที่เป็นแท่งยาวแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มในเรื่องของการจุดยึดจุดรัดของอะไร เราจะได้ไม่ต้องจำกัดสามารถยึดได้ทุกจุดเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวเก่าๆมันจะเป็นแง่งตะขอนะ อันนี้เป็นตัวใหม่แล้วก็จะเป็นราวแบบนี้ให้นะครับบอยได้เพิ่มเติมขึ้นมาในเรื่องของ roll bar ที่เป็น roll bar เหล็กแบบแขนยาวแบรนด์ Outlander นะครับ จี ที ที่มีในเรื่องของตัวหูจับด้านบนนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดได้ด้วยที่เป็นรูใส่ตะแกรงสัมภาระตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถไปใส่เพิ่มเติมได้ หรือว่าจะให้บอยใส่ให้ก็แจ้งมานะครับ ส่วนเชื้อเพลิงของครับของเขาจะเติมเป็นดีเซลนะครับ เติมได้ทั้ง บี เจ็ด บี ยี่สิบ ก็แต่ขอให้เป็นดีเซลแล้วกันนะครับ ช่วงล่างด้านหลังก็จะเป็นแหนบซ้อนนะครับ ส่วนในเรื่องของโช้คอัพปี สองพันยี่สิบสอง ก็เช่นเดิมนะครับ โช้คอัพจะย้ายออกมาอยู่นอกคัสซีนะครับ แต่ยังเป็นโช้คไขว้อยู่นะครับ เพื่อเพิ่มในเรื่องของการรับน้ำหนักแล้วก็การทรงตัวที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับ ถัดมาไฮไลท์ด้านหลังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ในเรื่องของไฟท้ายนี่อยากโชว์มากเลย ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้บอยเปลี่ยนให้เป็นแบบ แอล อี ดี Full แอล อี ดี ด้วยนะ เป็นทั้งเลี้ยวทั้งถอยแล้วก็ทั้งไฟหรี่ไฟเบรกตัวนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี เพราะปกตินะครับ ตัวโคมตัวล่างๆเนี่ยจะเป็นแค่หลอดไส้ธรรมดา อันนี้บอยเปลี่ยนให้เป็น แอล อี ดี เลยนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์เป็น สี่คูณสี่ แบบนี้นะครับ ก็มีโลโก้ Ford ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ภายนอกนะครับ โดยรวมของเจ้าตัว สี่คูณสี่ ที่เป็น เอส ที ดี หรือหัวเดี่ยวเป็นแบบนี้ เดี๋ยวด้านในบอยจะพาไปดูว่าเป็นแบบไหน ไปรับชมกันต่อเลยครับ ครับมาต่อกันด้านในกับเจ้าตัว เอส ที ดี ที่เป็นหัวเดี่ยวที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะว่าด้านในเป็นยังไง ให้กล้องแผนเข้ามาเลยครับ เริ่มที่ ประตูแผงด้านข้างก่อนนะครับ ก็เป็นในเรื่องของกระจกที่เป็นกระจกขึ้นลงไฟฟ้าแบบนี้ให้นะครับ แล้วก็มี central lock ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะทำงานควบคู่กับที่เปิดฝาถังน้ำมันนะ เวลาลูกค้าจะเติมน้ำมันก็กดปลดล็อกแค่นั้นเอง แล้วเด็กปั๊มก็จะไปกด pop up ที่ฝาถังนะครับ มือเปิดก็ดีไซน์ Next Gen นะครับ ตัวใหม่ละก็จะเป็นแบบบีบด้านในแบบนี้ก็ให้ความ ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับในในเรื่องของดีไซน์ก็สวยงามเพิ่มมากขึ้นดูเป็นอเมริกันแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งด้านในนะครับในเรื่องของเบาะนะครับตัวนี้บอยได้เปลี่ยนในเรื่องของเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีแดงให้กับลูกค้านะครับเพราะปกตินี้จะเป็นเป็นเบาะผ้าธรรมดานะอันนี้บอยได้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้าด้วย นะครับแล้วก็เจ้าตัว Next Gen ตั้งแต่รุ่นล่างเลยครับดูที่ไฟเปิดปิดด้านหน้านะครับ ไฟนะครับก็จะเป็นไฟไฟหน้าแบบออโต้นะสังเกตไหมนะครับมันจะมีตัว A ตัวนี้ลูกค้าตั้งมาตรงนี้นะครับไฟหน้าก็จะติดเองในยามค่ำคืนหรือว่าโพเพอะไรพวกนี้ไฟหน้าก็จะติดเองก็จะทำให้เราไม่ต้องละสายตานะครับเพราะทำงานโดยอัตโนมัติด้วยไม่ต้องมาก้มมาเปิดด้วยนะครับ มาตอนที่หน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะไม่มีเข็มผสมเห็นไหมโอ้โหดูมีรูปรถให้ด้วยนะครับ สวยงามมากตัวนี้เป็นหน้าจอสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปต่อกันที่หน้าจอกลางเลยนะครับเป็นหน้าจอกลางขนาด สิบ นิ้วนะครับก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับ อันนี้อนาคตลูกค้าสามารถไปใส่กล่องที่เป็น Android ก็ได้นะครับสามารถดู YouTube ได้ก็ต้องติดกล่อง Android นะครับ มาดูที่หัวเกียร์นะครับเป็นหัวเกียร์สไตล์สปอร์ตนะครับหก สปีดแบบนี้นะครับ พร้อมกับตัวปรับโหมดนะครับ ที่เป็น สี่ โหมดขับเคลื่อนมีทั้ง สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล นะครับแล้วก็มีในเรื่องของ Diff Lock ไฟฟ้าให้กับลูกค้าด้วยแบบนี้เลย เป็นไงครับสำหรับเจ้าตัว สี่คูณสี่ ที่เป็น ตัวร่างของเรา เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวหัวเดี่ยวที่ขายดีนะครับที่เป็น สี่คูณสี่ ตอนนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับเอาไปใช้งานในไร่ในสวนหรือว่าใช้งานหนักๆที่ว่าอยากได้เป็นขับสี่ก็ติดต่อบอยมานะครับเพราะราคาตัวนี้ก็แค่ หกแสน กว่าบาทเองนะครับก็อยากได้แต่แบบนี้ก็แจ้งมาแล้วกันเดี๋ยวบอยจะทำโปรโมชั่นให้วันนี้นะครับบอยชาโคสาขาพระแดงต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ